สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ผมในคลิป Vanguard Zero วันนี้จริงๆอัดไว้แล้วนะครับ แล้วมันก็เปลี่ยน season พอดีต้องมานั่งอัดคลิปเพิ่มนะครับผมนะก็คือใน Vanguard Zero วันนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าวันสิ้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับวันที่30เนี่ย นะครับ30ปุ๊บ หมดวันที่30ก็วันที่1ปุ๊บมันเป็นการ re-rank นะครับพอมัน re-rank เสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็มีอะไรเพิ่มเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ เราก็เลยแยกนะครับเป็น part มาให้ดูกันนะครับ ซึ่ง ในวันนี้เราจะมาแนะนำก่อนว่ามันมีอะไรที่ถูกเพิ่มเข้ามาบ้างนะครับนะก่อนอื่นต้องบอกว่าถ้ามันไม่ครบยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ อันนี้เป็น fast คลิปจริงๆอ่ะวันที่เราอัดเนี่ยคือคืนวันที่1เลยมันเพิ่งอัพ เปลี่ยนวันมาปุ๊บเราก็อัดเลยนะครับนะกดเข้ามาดูเฉยๆว่ามีอะไรบ้างนะครับนะโอเคนะครับตอนนี้อยู่ในหน้าเกมกันแล้วนะครับ เข้ามาดูก่อนครับ ตอนนี้มันตันที่เกรด30 ก็คือยังตันที่เกรด30 อยู่นะ ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ
ああ、
สิ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับนะในตอนนี้นะครับ
まだちょっと眠いわ。ダメね。
เรามาดูตรงนี้นิดนึง ในส่วนของตรงนี้นะครับ จะทำการปลดล็อกตัวละครมาอีก 4 ตัวนะครับผมนั่นคือ ไอตัวที่เล่น Shadow ไอ้ Dark Irregular นะครับนะ แล้วก็คนเล่น Pale Moon นะครับอาสกะแล้วก็ เคนจินะครับที่เล่น Dimension Police แล้วก็เอมินะครับน้องของไอจิที่เล่นเมอร์บิลดาก็เท่ากับว่า Dark Pale Moon Dimension แล้วก็ เบอร์มิวดาเนี่ยสามารถปลดล็อกให้มาเล่นได้แล้ว แล้วก็สามารถฟาร์มได้ด้วยจะไม่เหมือนอีเวนต์แกนบูนะ ถ้าแกนบูเนี่ย จะเป็นอีเวนต์ที่เข้ามาฟาร์มได้เฉพาะเวลานั้นๆนะครับ แล้วหมดอีเวนต์ก็คือหายไปเลยจะไม่มีการฟาร์มของอันนี้คือมีการฟาร์มของนะครับ ก็
テレビとイメージが違う？
สามารถเข้ามาเล่นกันได้เนาะก็ตรงเนี้ยก็จะมีระดับเหมือนกันนะครับ ก็ถ้ากด confirm เข้ามาก็จะเห็นว่าจะมีระดับ very easy easy normal hard แล้วก็ very hard นะจ๊ะ ตรงนี้มีเหมือนกันนะครับผมโอเค
私とファイトする？
ต่อมาครับผมในเรื่องของ rank นะครับ ranking นะครับ ถูก re แล้วนะครับ
ランクファイトで全国のファイターと対戦ができる。
ranking จะถูก re ให้ point เหลือ0ไปแล้วนะจ๊ะ ซึ่งแป๊บหนึ่งนะ กลับมาที่นี่แป๊บหนึ่ง VP ตรงเนี้ยนะครับ มันจะเหลือ0ไปแล้ว ตอนที่แล้วเราปั๊มปุ๊บนะครับ เรามาดูนิดนึง VP ตรงนี้มันบอกว่ามันจะหมดวันที่มันหมดเดือนวันที่ 15 เดือน 5 ก็คือประมาณเวลาประมาณ 15 วันหรือครึ่งเดือนนั่นแหละนะครับ โดยที่รางวัลของ VP ก็ถูก re นะครับ 5,000 ยังได้เหรียญแดงอยู่เหรียญพรีเมียมนะครับเหรียญทองก็เป็น My Room Coin นะครับ ก็ยังให้อยู่ที่11,000ยังมีซองให้เหมือนเดิมครับ ซึ่งของก็ยังนั่นแหละหลักๆก็จะให้เหมือนเดิมนะครับนะแล้วก็รอบนี้จะตันอยู่ที่220,000เท่าเดิมนะครับ แล้วถ้าเพิ่มเติมหลังจากนี้อีกทีละ100,000ก็จะได้ซองเพิ่มอีก1ซองนั่นเองนะครับ ใครจะพร้อม farming ก็เชิญตามสบายนะครับ จะเก็บซองอะไรก็ว่ากันไป
私、ポーリン。
โอเค มาที่ ranking นิดนึงครับ
ランクファイトに。
ranking ก็ มี ranking นะครับใหม่ออกมาแล้วนะจ๊ะ ซึ่ง มันรีแล้วนะครับ ใน ranking นี้มีของรางวัลอะไรมาดูกันนิดนึง ของรางวัลใน ranking นี้ครับเป็น Overlord นะครับนะฟลอยแล้วก็เปลี่ยน art ด้วยนั่นเองนะครับ ใครที่อยากหา Overlord เนี่ยก็ได้เลยนะครับ จริงๆ ranking รอบที่แล้วเป็น Buster Blade เนาะอันนี้เป็น Overlord นะครับติด top 1,000ก็ได้แล้วนะครับนะก็เวลาเท่ากันครับ 14-15 วันพอๆกันนะครับอ่ะอัน ranking ก็ไม่มีอะไรมากก็รีแล้วสามารถเข้ามาเล่นกันได้
特訓をしたいのであれば、ブレンド。
ต่อมาเป็นในเรื่องของการ์ดนะครับ
アイテムは集まりましたか？
อย่างที่รู้กันครับผมว่าการ์ดเนี่ย
アイテムを消費すれば。
มันก็ถูกเพิ่ม clan เข้ามาแล้วแหละนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันในคลิปหน้าว่าในส่วนของตัวการ์ดเนี่ยว่ามันมีการ์ดแต่ละใบมีความสามารถอะไรบ้าง แล้วก็มี skill อะไรบ้างนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะรวบ4 clan ให้อาทิตย์ในคลิปหน้าไม่ใช่อาทิตย์หน้าในคลิปหน้าก็คือคลิปต่อไปของเรานะครับ
アイテムは集まりま
ตรงนี้เราจะเห็นว่ามีทั้งรอยอนนะครับ Oracle นะครับ Shadow มันให้มาใบเดียวอยู่แล้วยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ Dimension d i g r a Pale Moon นะครับแล้วก็ Merwilda ถูกอัพเข้ามาแล้วนะครับนะกดเข้ามาดูก็ได้ครับผมนะจริงๆเนี่ยพวกรอยอนอะไรพวกนี้ก็จะมีของเสริมเหมือนกันนะ อย่างที่เราเห็นนี่ก็คืออ่ะอย่างอันนี้ ก็จะมีพวกสายกาลาฮัตโผล่เข้ามาแล้ว นะครับกาลาฮัตกับกามอจะโผล่เข้ามาแล้วนะครับนะมีเกรด3กามอแล้วก็กาลาฮัตนะครับ ตรงนี้ก็ ใครที่เปิดแล้วก็หรือต้องการจะเล่นเพิ่มก็ได้นะครับ แล้วก็ clan อื่นๆก็มีแล้วเนาะ สามารถเข้ามานี่ได้นะครับสำหรับอัปเดตตรงนี้นะครับหมด season ปุ๊บก็มาพร้อมกันเลย
アイテムは集まりましたか？
แล้วก็
アイテムを消費すれば。
สุดท้ายครับน่าจะเป็นในส่วนของบล็อกนะครับ
いらっしゃい。何に
ซึ่งบล็อกเนี่ยเดี๋ยวเราจะขออธิบายยัดไปในคลิปเดียวเลยก็คือคลิปที่เราจะเปิดบล็อกมันเลยนะครับ เราเหลืออยู่ 32 ก็เดี๋ยวจะเปิดรวดเดียวให้มันหมดเลยนะครับ ก็จะมี 2บล็อกครับ มีบล็อกที่เป็น Dark Irregular รูปมันไม่ขึ้นอ่ะขอรูปของเบอร์มิวดานะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะอธิบายทีเดียวกับอันนี้เพิ่มเข้ามาแล้วก็ยังมีบล็อกเก่าให้เปิดอยู่นะครับ ซึ่งบอกก่อนว่ามันไม่ได้อะไรมากนักหรอกนะครับ มันแค่อัพ rate เฉยๆนะครับ pick up rate เฉยๆแค่นั้นเองนะครับนะโอเค ตรงนี้ก็จะเท่านี้ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับนะซึ่งเป็นการแนะนำอัปเดตตรงนี้นะครับ ใครที่เล่นก็รีบฟาร์มกันหรือฟาร์มกันได้ก็ฟาร์มกันครับ ใครที่เพิ่งเล่นก็
まだちょっと眠いわ。
ฟาร์มกันตามสบายนะครับนะประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชอบกดไลค์ตามกด
ダメね。シャキッとしなきゃ。
subscribe ผมอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะครับถ้าอยากสนับสนุนเราสามารถสมัครเป็นสมาชิกนะครับเป็น member ช่องเราได้กับ TRAP member นะครับนะลิงก์ก็ตัวสมัครก็อยู่ข้างๆตัวกด subscribe เลยนะครับแต่ถ้าใครไม่สมัครก็สามารถดูคลิปเราได้เหมือนเดิมนะครับนะแล้วก็สุดท้ายนี้ฝากแฟนเพจด้วยครับ Vanguard Fight Thailand Subscribe Official จะมีคลิปต่างๆให้ดูแล้วก็ใครโดนได้นำซื้อสินค้าตอนนี้เราเปิด pre-order ชุดใหม่กับ GB 0203 แล้วที่เป็นการ์ดจริงเนาะสามารถสั่งได้ที่เพจ TRAP Shop ลิงก์ description ข้างล่างเหมือนกันนะครับผมวันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าพวกเรา